ครับสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่วัดท่าอิฐนะครับ เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่านะครับ ไม่ว่าจะปีไหนพศไหนนะครับ กระแสความแรงของการศรัทธาในท้าวเวสสุวรรณมาแรงสมกับเป็นปีแห่งยักษ์นะครับ ผู้ที่มีความเลื่อมใสศรัทธา
วัดอยู่ในดง อิสลามแปลกนะ
ต่างเดินทางมาขอพรท้าวเวสกันอย่างล้นหลามแทบทุกที่นะครับ เช่นเดียวกับที่วัดท่าอิฐนะครับอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ความแตกต่างของท้าวเวสสุวรรณวัดท่าอิฐที่ไม่เหมือนที่อื่นนั่นก็คือองค์ท้าวเวสสุวรรณมีองค์สีแดงแกะสลักจากไม้ประดู่แดงหรือไม้ประดู่เลือด ตั้งแต่ปี 2551 แกะสลักจากไม้เพียงชิ้นเดียวนะครับ ซึ่งมีความสูง 2.5 เมตร ฝีมือแกะสลักประณีตงดงามนับเป็นท้าวเวสสุวรรณขนาดบูชาที่แกะด้วยไม้ประดู่แดงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศก็ว่าได้นะครับ แล้วก็มีความเข้มขลังสร้างแรงศรัทธาให้เหล่าผู้เลื่อมใสเดินทางมากราบสักการะเป็นจำนวนมากนะครับ การไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณวัดท่าอิฐนะครับ ครบถ้วนเนี่ยต้องมีด้วยกัน 3 จุดนะครับ จุดที่ 1 ไหว้ขอพรหลวงพ่อเชย พระประธานปางสมาธิเก่าแก่คู่วัดภายในพระอุโบสถ ที่มีความแปลกตามีหลังคาสูงโปร่ง แตกต่างจากอุโบสถวัดอื่นๆนะครับ จุดที่ 2 ไหว้หลวงพ่อโต นาลันทาพระพุทธรูปขนาดใหญ่ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ปางปฐมเทศนา ประดิษฐานอยู่ภายในวิหารขนาดเล็กหันหน้าออกไปยังแม่น้ำเจ้าพระยา จุดที่ 3 นะครับกราบขอพรท้าวเวสสุวรรณภายในวิหารท้าวเวสสุวรรณด้านหลังวิหาร หลวงพ่อโตลันทาโดยมีวิธีในการขอพรดังนี้นะครับ ผมจะบอกไว้นะครับ 1นะครับที่เราจะต้องเตรียมนะครับในการไหว้บูชาครั้งนี้นะครับธูป9ดอก เทียนแดง 1 เล่ม ดอกกุหลาบแดง 9 ดอกหรือพวงมาลัยนะครับ ดอกไม้สีแดง 1 พวง น้ำแดง 1 ขวด ริบบิ้นแดง 1 เส้นนะครับโดยของไหว้ทางวัดมีไว้บริการด้านหน้าวิหารท้าวเวสสุวรรณนะครับ สามารถทำบุญได้ภายในวัดชุดละ 39 บาทนะครับ การไหว้ขอพรท้าวเวสนะครับ เริ่มจากจุดธูปเทียน จากนั้นนำเทียนเนี่ยไปปักในเชิงเทียน สวดบทคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับ 3 จบ ซึ่งบทสวดนี้เนี่ยทางวัดจะมีไว้ให้นะครับ 2นะครับปักธูปในกระถาง แล้วก็แขวนพวงมาลัยหรือดอกกุหลาบแดง ถวายน้ำแดงหน้าวิหารนำริบบิ้นแดงผูกกับธนบัตรที่ชอบ1ใบ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานขอต่อเงินต่อทองโชคลาภ แล้วจึงนำริบบิ้นไปผูกที่องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็สวมมงคลที่อยู่ด้านหน้าองค์ท้าวเวสขานชื่อนามสกุลตั้งสมาธิขอพรตามที่ประสงค์ โดยจะมีพระสวด ปลีกเสกมงคลให้ขณะขอพรเสร็จแล้วถอดมงคลออกเป็นอันเสร็จขั้นตอนนะครับ นอกจากนี้ภายในวัดท่าอิฐยังมีวัตถุมงคลที่ผู้เดินทางมาขอพรนิยมบูชากลับบ้าน อาทิเช่นนะครับเหรียญท้าวเวสสุวรรณรูปหล่อท้าวเวสสุวรรณขนาดจิ๋วยันท้าวเวสสุวรรณ โดยเมื่อเช่าบูชาแล้วยังนิยมนำทำไปเจิมแป้งเบิกเนตรจากพระมหาระนองนะครับเจ้าอาวาสวัดท่าอิฐก่อนนำกลับไปบูชาอีกด้วยนะครับ ครับเพื่อนๆคนไหนสะดวกนะครับแวะมาเที่ยวที่วัดท่าอิฐได้นะครับอยู่ปากเกร็ดนี่เองนะครับเดินทางไม่ไกลเพื่อนๆที่อยู่จังหวัดนนทบุรีอยู่แล้วนะครับก็อย่าพลาดนะครับ ท่านไหนที่ชอบท้าวเวสสุวรรณนะครับที่ต้องการสักการะเชิญที่วัดนี้ได้เลยนะครับ เป็นวัดที่ ต้องบอกว่าไม่ใหญ่นะครับแต่ที่จอดรถเขามีพอประมาณนะครับ จอดรถเนี่ยจอดรถข้างหน้าได้เลยนะครับลานกว้างนะครับ คลิปนี้ผมก็จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆไปชมบรรยากาศกันนะครับว่าวัดท่าอิฐเนี่ยจะมีบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าติดตามกันต่อไปนะครับสวัสดีครับ